การเมืองไทยช่วงนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงเขย่าขวัญกันไม่เว้นวันเลยนะคะ มีทั้งเรื่องคลิปเสียงหลุดออกมาเอ่ยข้อกล่าวหาผลประโยชน์ทับซ้อนเอ่ยแล้วก็ความไม่แน่นอนเรื่องตำแหน่งนายกอีก แถมยังมีคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า เอ๊ะรัฐบาลนี่เขาเอาจริงแค่ไหนกับการแก้ปัญหาคอร์รัปชัน วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันแบบเจาะลึก คุยแคะแกะเกากันให้ถึงแก่นเลยค่ะ โดยอ้างอิงมุมมองจากสองท่านนะคะ คือคุณช่อพนิกาวานิชกับดรมานะนิมิตมงคลค่ะ
ครับผม ซึ่งเรื่องต่างๆที่ว่ามาเนี่ย ถึงจะดูเหมือนเป็นคนละเรื่องคนละประเด็นกันนะครับ แต่พอมองดีๆแล้วเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ แล้วมันก็สะท้อนภาพใหญ่ภาพเดียวกันคือความเชื่อมั่นความศรัทธาของประชาชน ต่อการเมืองต่อรัฐบาล ที่มันสั่นคลอนอย่างหนักเลยในตอนนี้ครับ
อืม น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่แบบร้อนฉ่าที่สุดก่อนเลยดีกว่า เรื่องคลิปเสียงที่อ้างว่ามีความพยายามจะซื้อเสียงสสพรรคประชาชน ให้โหวตตามแนวทางรัฐบาล มีพูดถึงตัวเลขกันด้วยนะ 10 ก 10 ล้านบาท โห เรื่องแบบนี้มันช็อกหรือมันปกติไปแล้วคะเนี่ย
ครับ ถ้าฟังจากมุมของดรมานะนิมิตมงคลนะครับ ท่านมองว่า มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ แต่เป็นความปกติที่น่าเศร้ามากๆ คือมันเป็นผลพวงของวัฒนธรรมการเมืองแบบนักธุรกิจการเมืองที่เข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ มองตำแหน่งเป็นการลงทุน มันเหมือนการทรยศความหวัง โกงความศรัทธาของประชาชนที่เลือกเข้ามา แล้วที่ดรมานะกังวลคือ มันดูเหมือนจะโจ่งแจ้งมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับทำกันแบบไม่ค่อยเกรงกลัวอะไรกันแล้ว
โห ปกติแต่เศร้า แล้วคุณช่อพนิกาล่ะคะ มองเรื่องนี้ยังไง ได้ยินว่าคุณช่อก็มองว่าปกติเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ คุณช่อก็มองว่าปกติมากๆเหมือนกัน ถึงขั้นบอกว่า โอ้โห เรื่องพวกนี้คุยกันในโรงอาหารสภาได้สบายๆเลย
หา จริงเหรอคะ
ครับ คุณช่อเล่าแบบนั้นเลย แต่ท่านก็ชื่นชมสสที่กล้าเอาเรื่องนี้มาเปิดโปงนะครับ ว่าเป็นการแสดงจุดยืนที่ดี ว่าฉันไม่ขายตัว ไม่ขายอุดมการณ์
อืม
แต่คุณช่อก็ย้ำเหมือนกันนะว่าจริง ๆ การไม่ขายตัวเนี่ย มันควรจะเป็นเรื่องสามัญสำนึกพื้นฐานของสสทุกคน ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาโอ้โห ยกย่องอะไรกันเป็นพิเศษด้วยซ้ำ
นั่นสิคะ ฟังแล้วก็ทั้งสองท่านมองว่าปกติเหมือนกัน แต่มันสะท้อนคนละมุมเนาะ มุมหนึ่งคือความชินชาในวงการ อีกมุมคือความสิ้นหวังของสังคม
ใช่ครับ มันตอกย้ำว่าปัญหาเรื่องการซื้อตัว การใช้เงินในทางการเมืองบ้านเราเนี่ย มันฝังรากลึกจริง ๆ ครับ
แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันเลย คือคลิปเสียงบทสนทนาที่อ้างว่าเป็นเสียงคุณแพทองธาร กับสมเด็จฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชา เรื่องนี้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วด้วย จะตัดสินวันที่ 29 สิงหาคมนี้ อันนี้ผลกระทบใหญ่หลวงแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใหญ่หลวงแน่นอน คุณช่อวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากครับว่า คดีนี้นี่อาจจะร้ายแรงกว่าหลาย ๆ คดีในอดีตที่เคยทำให้นายกต้องพ้นตำแหน่งมาแล้วด้วยซ้ำ
โห ขนาดนั้นเลย
ออกไปตั้งแต่เนิ่นๆตอนที่เรื่องมันเริ่มแดงขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยทำให้สถานการณ์มันต้องเดินมาถึงจุดนี้ จุดที่ต้องให้ศาลตัดสิน
อืม แล้วดร
มานะว่าไงบ้างคะ เชื่อมโยงกับเรื่องอื่นไหม ดรมานะก็เชื่อมโยงครับว่า พอสังคมมันมีความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลเรื่องการปราบคอร์รัปชันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย พอมีคดีนี้เข้ามาอีก คนก็เลยยิ่งไม่ค่อยอยากจะเชื่อคำชี้แจงหรือคำอธิบายจากฝั่งรัฐบาลเท่าไหร่ มันเหมือนความน่าเชื่อถือมันลดลงไปอีกครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือเรื่องคลิปเรื่องคดีมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องฉาวโฉ่เฉพาะหน้าเนาะ แต่มันอาจจะเป็นแค่ปลายยอดของภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่กว่านั้น ซึ่งก็คือปัญหาเชิงโครงสร้าง ปัญหาคอร์รัปชันนี่แหละค่ะ ทีนี้เราลองมาคุยเรื่องนี้กันต่อ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันหรือ ACT เขาออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้ผ่านดรมานะใช่ไหมคะ ว่าดูเหมือนรัฐบาลยังไม่ค่อยจริงจังกับการปราบโกงเท่าไหร่ มีเหตุผลอะไรที่เขามองแบบนั้นบ้างคะ
ครับ ทาง ACT โดยดรมานะสรุปออกมาเป็น 7 เหตุผลที่รัฐบาลอาจยังไม่ปราบโกงจริงจังเลยนะครับ เหตุผลหลักๆ ก็อย่างเช่น 1 คือ ยังไม่เห็นนโยบายที่มันชัดเจน จับต้องได้ หรือมีแผนปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ จังๆ ออกมาเลย
อืม เหมือนพูดกว้างๆ แต่ไม่มี action plan
ประมาณนั้นครับ 2 คือกลไกเดิมๆที่เคยมี อย่างศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ หรือสตช ที่เคยเป็นหน่วยงานสำคัญในการรวบรวมข้อมูล ประสานงานเรื่องปราบโกงในยุคก่อนๆเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ได้มีการรื้อฟื้น หรือนำกลับมาใช้ประโยชน์เท่าที่ควร กลไกปราบโกงมันเลยดูอ่อนแอหรือถูกละเลยไป
เหมือนเครื่องมือมีแต่ไม่หยิบมาใช้
ใช่ครับ 3 คือการแก้ปัญหามักจะเป็นแบบไฟไม่ฟาง คือพอมีเรื่องฉาวโฉ่เกิดขึ้น เช่น ตึกถล่ม รถบัสไฟไหม้ หรืออะไรก็ตามที่มีประเด็นทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะมีการสั่งการตรวจสอบกันไป แต่พอเรื่องเงียบมันก็หายไป ไม่ได้มีการไปแก้ที่ต้นตอจริง ๆ ว่าทำไมมันถึงเกิดปัญหาซ้ำซากซาก
แก้เฉพาะหน้า แต่ไม่แก้ที่ระบบ
ถูกต้องครับ 4 คือข้อเสนอแนะจากหน่วยงานอย่างปปช ที่เขาอาจจะเสนอแนวทางป้องกันปัญหาที่มันเกิดซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ย ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้รับความสนใจหรือนำไปปฏิบัติอย่างจริงจังเท่าที่ควร
อ๋อ เหมือนมีคนให้ยาแล้วแต่ไม่กิน
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ <laughs> แล้วก็ 567 เนี่ย มันจะเชื่อมโยงกันคือเรื่องการขาดเจตจำนงทางการเมือง หรือ political will ที่แท้จริง อาจจะยังไม่มีความมุ่งมั่นที่แน่วแน่พอจากผู้มีอำนาจว่าจะปราบปรามคอร์รัปชันให้สิ้นซากจริง ๆ หรืออาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนบางอย่าง ที่ทำให้การปราบโกงมันทำได้ไม่เต็มที่ประมาณนี้ครับ
โห ฟัง7เหตุผลแล้วก็ชวนคิดเหมือนกันนะคะ แล้วคุณช่อล่ะคะ มีมุมมองเรื่องความไม่จริงจังนี้ไหม โดยเฉพาะเรื่องการใช้งบประมาณ
คุณช่อก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันครับ โดยยกตัวอย่างที่ชัดเจนมาก คือกรณีการสร้างตึกใหม่ของกระทรวงคมนาคม
อ๋อ ที่เป็นข่าวใหญ่โต
ใช่ครับ ที่มีข่าวว่าราคาก่อสร้างเนี่ยสูงกว่าตึกของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตงถึง 3 เท่า
3เท่าเลยเหรอคะ
ง่ายแล้วก็ถูกด้วย อย่างเช่น การเปิดเผยข้อมูลงบประมาณทั้งหมด หรือการทำระบบจัดซื้อจัดจ้างออนไลน์ให้ประชาชนตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์
Open Data อะไรแบบนี้
ใช่ครับ แต่รัฐบาลกลับไม่ค่อยผลักดันเรื่องพวกนี้เท่าที่ควร ซึ่งคุณช่อก็ตั้งข้อสังเกตว่า หรืออาจจะเป็นเพราะว่าการเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ มันจะไปขัดขวางช่องทางที่เขาเรียกว่าเงินทอนหรือเปล่า
เงินทอน หมายถึงส่วนต่าง คอมมิชชั่นอะไรแบบนั้น
ครับ ประมาณนั้น คือเงินที่อาจจะไหลกลับไปหาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการต่างๆ ผ่านการตั้งงบประมาณที่สูงเกินจริง หรือการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่โปร่งใส
โห ฟังแล้วก็มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการจัดสรรงบประมาณปี 69 ที่กำลังถกเถียงกันอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ว่าเน้นแต่โครงการใหญ่ๆเมกะโปรเจกต์แต่กลับตัดงบที่จำเป็นด้านอื่นไปเยอะเลย
ใช่เลยครับ มันสะท้อนภาพเดียวกัน เราดรมานะก็เคยตั้งข้อสังเกตไว้อีกอย่างด้วยนะครับ เกี่ยวกับค่านิยมการสร้างตึกราชการใหญ่โตหรูหราเกินความจำเป็น คือเหมือนสร้างเพื่ออวดบารมี อวดศักดิ์ศรีทั้งที่เอาเข้าจริงหลาย ๆ แห่ง พอสร้างเสร็จก็อาจจะใช้งานไม่คุ้มค่า หรือบางทีก็ถูกทิ้งร้างไปเลย กลายเป็นอนุสาวรีย์ความสูญเปล่าของเงินภาษีประชาชน
นึกภาพออกเลยค่ะ บางตึกนี่ใหญ่โตจริงๆ
ครับ แล้วดรมานะบอกว่าเดี๋ยวนี้มีเทรนด์ใหม่ด้วยนะ คือแทนที่จะสร้างตึกอย่างเดียว ก็หันมาสร้างพวกแอปพลิเคชันแพงๆ แพลตฟอร์มดิจิทัลอะไรต่างๆ ซึ่งพวกนี้มันตรวจสอบยากกว่าการสร้างตึกอีกนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วต้นทุนมันเท่าไหร่ มีประสิทธิภาพจริงไหม
โอ้โห มีช่องทางใหม่ๆให้น่าสงสัยได้ตลอดเลยนะคะ
ครับผม
กลับมาที่เรื่องร้อนทางการเมืองอีกนิดค่ะ เรื่องคดีของนายกเศรษฐา ถ้าสมมติว่าวันที่ 29 สิงหาศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ท่านพ้นจากตำแหน่งจริงๆ ภาพการเมืองหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงได้บ้างคะ มีฉากทัศน์ไหนที่เขาพูดถึงกันเยอะๆบ้าง
ครับ อันนี้คุณช่อปณิกาได้วิเคราะห์ไว้หลายทางเลือกหลาย scenario เลยนะครับ ทางแรกที่อาจจะดูตรงไปตรงมาที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อแคนดิเดตนายกอีกท่านที่เหลืออยู่ คือคุณชัยเกษมนิติสิริขึ้นมาแทน แล้วก็พยายามจัดตั้งรัฐบาลชุดเดิมต่อ
อืม เปลี่ยนแค่ตัวนายก
ครับ แต่ก็มีอีกทางเลือกคือพรรคอันดับรองลงมา อย่างพรรคภูมิใจไทย อาจจะเห็นโอกาสนี้ในการรวบรวมเสียงสสทั้งจากฝั่งรัฐบาลเดิม และอาจจะดึงบางส่วนจากฝ่ายค้าน หรือสวมาสนับสนุน เพื่อพลิกขั้วตั้งรัฐบาลเอง
โห อันนี้น่าจะวุ่นวายพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ น่าจะมีการต่อรองกันหนักเลย แล้วก็ยังมีอีกความเป็นไปได้ที่คุณช่อพูดถึง คือพรรคเพื่อไทยอาจจะหันไปจับมือกับพรรคประชาธิปหรือพรรคก้าวไกลเดิม เพื่อตั้งรัฐบาลร่วมกัน อันนี้ก็มีคนมองว่าเป็นไปได้เหมือนกัน
โห อันนี้ยิ่งกว่าพลิกขั้วอีกนะคะเนี่ย
ครับ หรือถ้ามันเกิดสถานการณ์ที่มัน คาดไม่ถึงจริง ๆ วุ่นวายมากๆ จนหาทางออกไม่ได้เนี่ย คุณช่อบอกว่าอาจจะไปถึงขั้นที่มีการพูดถึงการกลับมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครั้งก็เป็นได้นะครับ แม้จะดูเลือนลาง แต่ก็ยังอยู่ในฉากทัศน์ที่เป็นไปได้
โอ้โห มีแต่ฉากที่ดูแล้วการเมืองไทยคงจะมันหยดติ่งไปอีกพักใหญ่เลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ ความไม่แน่นอนมันสูงมากจริง ๆ
แล้วความไม่แน่นอนทางการเมืองแบบนี้ มันก็คงวนกลับไปที่ความกังวลเดิมๆที่ดรมานะพูดถึงใช่ไหมคะ เรื่องวงจรอุบาทของการเมืองไทย
ใช่เลยครับ คือถ้าสถานการณ์มันบีบคั้นจนต้องไปสู่การเลือกตั้งใหม่ในเร็วๆนี้เนี่ย ทั้งคุณช่อและดรมานะ ก็เกรงกันว่าเราอาจจะได้เห็นการทุ่มเงินซื้อเสียงกันแบบมโหฬารยิ่งกว่าเดิมอีก
เพื่อถอนทุนคืน
ถูกต้องครับ มันคือการลงทุนทางการเมือง พอลงทุนไปเยอะ ก็ต้องหาทางถอนทุนคืน ซึ่งมักจะมาจากการทุจริตคอร์รัปชันในรูปแบบต่างๆ มันเป็นวงจรที่เลวร้ายมากๆครับ เป็นทัศนคติที่ดรมานะย้ำเสมอว่า สังคมไทยต้องเปลี่ยนให้ได้ คือความคิดที่ว่าไม่โกงไม่เกิด ไม่โกงไม่โตนะครับ ต้องทำให้การโกงมันไม่สามารถเติบโตในสังคมนี้ได้
ฟังดูเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆเลยค่ะ แต่ท่ามกลางความมืดมนทั้งหมดนี้ มันยังพอมีแสงสว่างหรือความหวังอะไรเหลืออยู่บ้างไหมคะ
ก็ยังพอมีนะครับ อย่างน้อยก็ในมุมมองของผู้ให้ความเห็นทั้งสองท่าน คุณช่อเนี่ยเรียกร้องให้ประชาชนตระหนักถึงพลังที่แท้จริงในมือตัวเอง นั่นคืออำนาจในการเลือกตั้ง ท่านบอกว่าอย่าดูถูกเสียงของตัวเอง หนึ่งเสียงของเรามีค่าและสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ถ้าเรารวมพลังกันเลือกคนดี เลือกพรรคที่ต่อต้านคอร์รัปชันจริง ๆ
อืพลังของประชาชน
ครับ ส่วนดรมานะ แม้จะชี้ให้เห็นปัญหามากมาย แต่ท่านก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าสังคมไทยยังมีความหวังที่จะดีขึ้นได้ ถ้าทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม และประชาชนทุกคนร่วมมือร่วมใจกันอย่างจริงจัง เพื่อต่อสู้กับคอร์รัปชัน
ค่ะ สรุปแล้วการเมืองไทยตอนนี้ก็เหมือนกำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญเลยนะคะ มีทั้งปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือของตัวบุคคลและสถาบันทางการเมือง ปัญหาคอร์รัปชันที่ดูเหมือนจะฝังรากลึกซับซ้อนแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความไม่แน่นอนสูงมากว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญของความท้าทายครั้งนี้มันอยู่ที่ปัญหาเชิงระบบ กับการขาดเจตจำนงทางการเมืองที่แท้จริง ที่จะแก้ปัญหานี้อย่างสิ้นเชิงนะคะ
ครับผม ซึ่งมันก็นำให้เราต้องกลับมาคิดต่อยอดจากแนวคิดเรื่อง zero tolerance หรือการไม่ทนต่อคอร์รัปชันที่คุณชอพูดถึงนะครับ คือในสังคมที่เราอาจจะชินชา หรือบางทีก็มองว่าการทุจริตเล็ก ๆ น้อยๆ การโกงกินการให้สินบนเล็ก ๆ น้อยๆ มันเป็นเรื่องปกติ ใคร ๆ ก็ทำกันไปแล้วเนี่ย การที่เราจะสร้างวัฒนธรรมไม่ทนอย่างแท้จริงขึ้นมาได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากตรงไหน ทั้งในระดับความคิดทัศนคติของตัวเราเองในครอบครัว ในชุมชน แล้วก็ผลักดันไปสู่การเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างกฎหมาย สถาบันต่างๆไอการไม่ทนที่ว่าเนี่ย มันควรจะต้องมีหน้าตามีวิธีการแสดงออกอย่างไรกันแน่ ถึงจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อม แล้วก็ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมได้จริง ๆ อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ว่าการไม่ทนที่แท้จริง ควรมีหน้าตาเป็นอย่างไร เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกคุยแคะแกะเกาประเด็นร้อนๆของการเมืองไทยกันไปพอสมควรเลยนะคะ ต้องขอบคุณข้อมูลและมุมมองจากทั้งคุณช่อพนิกา และดรมานะนิมิตมงคลด้วยค่ะ หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ